สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะเปลี่ยนนะคะมารีวิวรถตู้กันบ้างนะคะสำหรับคันข้างหน้าสีขาวนี้เป็น Toyota Commuter นะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 655,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์แค่ 102,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ เป็นรถสีขาวสภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่จะเอาไปวิ่งรับนักเรียนหรือเอาไปสร้างรายได้นะคะทำอาชีพเสริมตัวนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะของเรานะคะรถตู้ใช้เงินออกรถน้อยมากๆนะคะ หรือไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ลูกค้าทักมาสอบถามกันได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของรถกันดีกว่านะคะ อ่ะ คันนี้นะคะไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ตัวนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ได้รุ่นคุณลูกค้านะได้เป็นรถสีขาวเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ หรือว่าเครื่อง 3.0 เป็น Toyota Commuter นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ 3 แถวเลยนะคะอ่ะเบาะหนังสีดำ3แถวนะคะ เบาะใหญ่นั่งสบายนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปวิ่งงานหรือไปใช้ในครอบครัวหรือว่าเอาไปรับจ็อบต่างๆนะคะคันนี้ สะดวกสบายสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะไมล์คันนี้อยู่แค่ 102,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับใครที่ชอบรถหรือว่ามองหาอยู่รีบจับรีบจองได้เลยนะคะบีให้จองแค่ 1,000 เท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูเลยค่ะด้านในนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ กว้างขวาง เบาะใหญ่นั่งสบาย มีม่านให้เรียบร้อยนะคะ สภาพรถคือสวยๆเลย เดิมๆเลยนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าชอบรถคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์หาบีก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์ คุณลูกค้าแอดไลน์มาหาบีได้เลยนะคะ ขอรูปรถเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับรถตู้ Toyota Commuter คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2016 เครื่อง 3,000 เป็นเบาะหนัง 3 แถวเบาะใหญ่นั่งสบายด้วยนะคะ ใครอยากได้นะคะ คันนี้ยังว่างๆอยู่เลยนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้นะคะสภาพสวยๆเลยค่ะคันนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชม นะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาที่ 655,000 บาทออกรถฟรีดาวฟรีทุกค่าใช้จ่ายจองแค่ 1,000 เท่านั้นชอบคันนี้รีบติดต่อหาบีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ